สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Zumi Sumitra อีกแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยถ้าไปดูคลิป 70 Fact about Zumi เนี่ยก็จะรู้นะคะว่าเราเนี่ยชอบวง BLACKPINK นะคะ แล้วก็เราก็มีของของวง BLACKPINK นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวให้ดูค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นของ BLACKPINK ของเรานะคะ เราก็แยกๆไว้ในถุงนะคะ อันนี้เนี่ยเราได้มาจาก Starbucks นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอะ Starbucks เนี่ยเขามี 3 สีนะคะ แต่อีกสีหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เก็บของ BLACKPINK ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็อันนี้เราก็แบบไม่ได้ซื้อแบบจริงจังนะคะ เพราะว่าเราก็แบบชอบแบบชื่นชอบไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสมุดที่เราทำเองนะคะ เป็นคล้ายๆแบบสมุดพกอย่างนั้นก็คือเป็นเขียนว่า BLACKPINK นะคะ แล้วก็พอเปิดเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะแบบมี Post-it น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ แล้วก็มีที่ใส่รูปด้วยนะคะ แต่เรายังไม่ได้เอามาใส่เลย แล้วก็ของชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือของในนี้เลยค่ะ นี่ดูข้างใน มีการ์ดเยอะมากเลยนะคะ บางอันเนี่ยก็ไม่ใช่ของเรานะ บางอันก็คือซื้อมาแล้วก็แบบจะขายเพื่อนอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าโควิดอยู่ก็เลยยังไม่ได้เอาไปที่โรงเรียนเอาไปให้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นของลิซ่านะคะ นี่ก็จะมีลายเซ็นตรงนี้ แล้วก็จะมีคำว่าลิซ่านะคะ แล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะมีรูปข้างในอยู่หลายรูปอยู่เลย แต่ข้างในเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันมีแต่รูปลิซ่านะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเอารูปที่เราแบบชอบเนี่ยมาใส่นะคะ คือแบบรูปคนนี้เราชอบนะคะ กล่องต่อไปนะคะ อันนี้เราก็ไปซื้อมาก็คือ อันนี้เนี่ยเราไปซื้อมาจากที่เซ็นทรัลนะคะ อันกล่องลิซ่าอันนี้เนี่ยเราไปซื้อมาจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเราไปซื้อมาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ก็คืออันนี้เป็นรวมแบล็คพิงค์ทุกคนเลย แต่ว่าอันนี้ข้างในเนี่ยเราก็ใส่แบล็คพิงค์หมดเลยนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเราก็คือจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้มีอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ แต่เราก็เอาของกล่องอื่นมารวมๆกันด้วยนะคะ ก็คือดูข้างในนะคะ เพราะว่าเราอาจจะแบบมีไม่ได้แบบครบทุกอันนะคะ เพราะบางอันเราก็ขายเพื่อนไปนะคะ แล้วก็บางอันเนี่ยบางรูปมันก็ไม่ได้มีในกล่องนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยซื้อจากเพื่อนมาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะมีชื่อสมาชิกเขียนก็คือลิซ่า เจนนี่ จีซู แล้วก็โรเซ่นะคะ แล้วก็จะมีรูปอันนี้สวยมากๆเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียนว่า The future is BLACKPINK นะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีรูป แล้วก็มีตรา BLACKPINK อยู่ข้างๆนะคะ มีโลโก้อยู่ ก็จะมีเขียนว่า Lomo Card นะคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่า Lomo Card นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะข้างในให้ดูเลยค่ะ
นี่นะคะก็มีแต่รูปที่แบบเราชอบมากๆเลยค่ะก็คือแบบสวยมากๆเลยทั้งหมดเลยนะคะก็คืออันนี้จะเป็นรูปรวมของ BLACKPINK นะคะเดี๋ยวเราให้ดูชัดๆเลยนี่นะคะก็สวยเหมือนกันแล้วก็อันนี้จะเป็นรูปจีซูนะคะก็คือสวยเหมือนกันแล้วอันต่อไปนะคะก็เป็นรูปของเจนนี่นะคะแล้วก็รูปต่อไปเป็นรูปของโรเซ่ค่ะแล้วก็อันต่อไปก็เป็นของลิซ่าค่ะแล้วก็เราก็จะมีรูปรวมอีกรูปหนึ่งนะคะนี่อันนี้นะคะก็คือแบบก็สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพเซตเดียวกับโรเซ่อันนี้นะคะเพราะว่าชุดโรเซ่ก็เหมือนกันแล้วก็ background ก็คล้ายๆกันนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นรูปที่เราชอบมากๆเลยอันนี้เป็นของมีเพลงไอศครีมนะคะก็คือสวยกันหมดเลยแล้วก็อันนี้ก็แบบเหมือนไปเวทีคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็นี่ค่ะก็คล้ายๆกับรูปเมื่อกี้นะคะแล้วก็นี่อันนี้เราสะสมเป็นเซตนะคะนี่เดี๋ยวเราให้ดูชัดๆเลยก็คือสวยมากเลยนะคะ
แล้วก็อันนี้เนี่ย อันนี้คือเราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนเป็นหูกระต่ายนี่ค่ะ ก็คือแบบอันนี้เป็นตอนที่ BLACKPINK เป็น BLACKPINK The Movie อันเมื่อปีที่แล้วมั้งคะ ก็คือเป็นอันที่ Light Up the Star นะคะ นี่ก็คือเรามีแค่เจนนี่โรเซ่แล้วก็ลิซ่านะคะ ส่วนจีซูเนี่ยอันนี้เรายังไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าจีซูเนี่ยเราตอนแรกเนี่ยก็เราจะหาแต่ว่ามันก็ไม่มีขายเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้ขายด้วย เราก็เลยไม่ได้ซื้อจีซูมา แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็แบบสั่งจีซูกับเพื่อนไว้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยยังไม่มาส่งค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปที่เราเนี่ยขายให้เพื่อนของเรานะคะ ก็คือบางรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปที่ซ้ำหรือว่ารูปที่แบบเราเปิดขาย แล้วก็อันนี้คือรูปที่เราเก็บไว้กับรูปที่ขายยังไม่ได้นะคะ ก็มีรูปจีซูอันนี้ที่มันซ้ำกับอันที่แล้วนะคะ แล้วก็รูปจีซูอันนี้ก็คือสวยมากๆเลย ตอนแรกเราก็จะเก็บไว้แต่ว่าเพื่อนเขาจะซื้อเราก็เลยให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปไอศครีมที่ซ้ำกับอันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจนนี่นะคะ เป็นอัลบั้ม แล้วก็เป็นเจนนี่อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลิซ่า อันนี้สวยมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นลิซ่าที่เป็นอัลบั้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลิซ่าที่ซ้ำกับอันที่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็คือสวยมากๆเลย เป็น The Album นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Fun Map นะคะนี่ ก็คือรูปพวกนี้ก็คือแบบเพื่อนก็สะสมกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลิซ่าค่ะ แล้วก็อันต่อไปก็เป็นลิซ่าเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นโรเซ่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโรเซ่ The Album นะคะ แล้วก็
เป็นจีซูอัลบั้ม แล้วก็อันนี้ก็เป็นจีซูที่ใช้ได้นะคะ นี่ก็เป็นโรเซ่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเจนนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปที่สั่งเมื่อกี้นะคะ แล้วก็โลโมการ์ดก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นที่เราใส่ถุงพลาสติกไว้ก็คือ อันนี้เนี่ย มันคือที่มาจากลิซ่าอันนี้นี่แหละค่ะ แต่ว่าแบบ เราก็ไม่ได้ชอบมากเราก็เลยอยากขายนะคะ แต่ว่าบางอันก็ยังขายไม่ได้นะคะ ก็คือจะมีรูปลิซ่าอันนี้แล้วก็ลิซ่ากินไอศครีม แล้วก็มีหลายรูปมากเลย เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูนะคะ ก็คือพวกนี้เนี่ยเราก็ หมดแล้วนะคะ ก็คือเยอะมากๆเลย บางอันก็ขายไม่ได้นะคะ คือเราซื้อมา อันนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อมาได้นะคะ ก็คือ เราก็ขายแผ่นละ 5 บาทนะคะ ก็คืออันนี้ คือเราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ จริงๆแล้วของเราเนี่ยคือลิซ่าอันเดียว แต่ว่าอีก 2 อันก็คือเจนนี่กับจิซูอันนี้คือเพื่อนเขาสั่งไว้นะคะ ก็คือ นี่เราชอบมากๆเลยสามอันนี้เป็นบัตรแบบแข็งๆ เป็นบัตรเหมือนบัตรเครดิตบัตรอะไรเลยนะคะ นี่แต่เอาไปจ่ายตังค์ไม่ได้นะคะ ก็คือ มีเขียนว่าลิซ่าแล้วก็มีรูปอันนี้เราใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วเราจะออกเอามาให้ดูนะคะ นี่เป็นจีซู นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจนนี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยดูสิคะอันนี้จีซูเนี่ยก็จะมีเขียนว่าจีซูแล้วก็ข้างบนก็เขียน BLACKPINK แล้วก็เขียนคำว่า จีซู ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเขียนเป็นวันเดือนปีเกิดของจีซูและของเจนนี่ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ของลิซ่าก็มี ก็คือสวยมากๆเลยนะคะ ก็เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะลงคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันด้วย เพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆจากเรา อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย